ช่วงนี้หลายพื้นที่ได้รับผลกระทบจากพายุฤดูร้อนนะคะ ล่าสุดที่จังหวัดจันทบุรีค่ะสวนทุเรียนที่กำลังเก็บเกี่ยวผลผลิต ถูกพายุซัดจนทุเรียนร่วงเสียหายเป็นจำนวนมากเลยค่ะ
นี่คือสภาพสวนทุเรียนในพื้นที่ตำบลคลองนาราย อำเภอเมือง จังหวัดจันทบุรีค่ะ หลังถูกพายุฤดูร้อนพัดถล่มตั้งแต่คืนวันที่ 16 มีนาคมที่ผ่านมา ทำให้ทุเรียนได้รับความเสียหาย ถูกแรงลมพายุพัดจนทุเรียนที่กำลังใกล้เก็บเกี่ยวผลผลิตขาย ร่วงหล่นลงมาเป็นจำนวนมาก รวมมูลค่าความเสียหายนับแสนบาททีเดียว ซึ่งหลังเกิดเหตุนายอนุภาพสังขนาดผู้ใหญ่บ้านหมู่ 3 ตำบลคลองนาราย ก็ลงพื้นที่ไปสำรวจความเสียหายนะคะ แล้วก็ประสานให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้ามาช่วยเหลือ เยียวยาเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบ ซึ่งทางด้านปภ.และหน่วยงานท้องถิ่นจังหวัดจันทบุรี ได้ออกประกาศแจ้งเตือนประชาชน ยังต้องเฝ้าระวังผลกระทบจากสภาพอากาศแปรปรวนไปจนถึงวันที่ 20 มีนาคมนี้ แต่ว่าหลังจากมีฝนฟ้าคะนองแล้วก็มีข้อดีนะคะ เพราะว่าหลายพื้นที่อุณหภูมิจะคลายร้อนลงค่ะ
ยังต้องเฝ้าระวังเรื่องของพายุฤดูร้อนกันต่อไปจนถึงวันที่ 20 มีนาคมนี้นะคะ แล้วตอนนี้แต่ละพื้นที่สถานการณ์เป็นยังไงกันบ้าง คอมเมนต์มาบอกกันได้ค่ะ